เอาผมสัมภาษณ์ใหม่นะครับ โรงเรียนบ้านโศกเสียว อดีตนี่มันชื่อว่าโรงเรียนหยังครับนี่
โรงเรียนวังหิน โรงเรียนวังหิน
โอ้
โรงเรียนบ้านวังหิน
แล้วคุณย่านี่เป็นโรงเรียนนักเรียนรุ่นแรกแม่นบ่ครับ
เออ
โทษนะครับ คุณย่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับนี่
ตัวว่าหันเท่าใด
เท่าไหร่ครับ
ตัวว่า91 91 ตัว
91 ครับ 91ครับตอนนี้นะครับ อันนี้แม่ย่านี่นักเรียนรุ่นแรกของบ้านวังหินนะครับหรือโศกเสียวในปัจจุบันนะครับอายุ91ปี อันนี้คือนักเรียนรุ่นแรกนี่ครับนี่ บาดที่นี่มันสิมีเพลงประจำโรงเรียนบ้านวังหิน เอาแม่ย่าลองเสิร์ฟโรงเรียนเพลงโรงเรียนประจำโรงเรียนนะครับ
เลยสิน้อง
เอา
โรงเรียนวังหินวิทยา มันช่างประเสริฐเสียตา ดอกเอ้ยดอกซอยเมื่อเรายังดอยเราต้องเรียนวิชา
อันนี้คือโรงเรียนเพลงมาร์ชนะครับคันเป็นสมัยนี้ก็คือ เพลงมาร์ชนะครับประจำโรงเรียนนะครับ อันนี้คืออย่าลืมว่านักเรียนรุ่นแรกนะครับของ
เพลงชาติก็ว่ามันประเทศไทยคือซุมื้อนี้
เอาว่าจังไดคุณแม่ย่า
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ไทยเขาคองตังประเทศเขตเรียนสง่า สืบเข้าไทยดึกดำบรรโบราณลงมา ความรักษาสามัคคีทวีไทย บางสมัยศัตรู จู่โจมตี ไทยปีชีชีพรวม ลุกไล่ เขาเลือดไม้มุงพดุงพระไทย สถาปนาสยามให้เธอไทยชโยตัว
อันนี้คือเป็นเพลงชาติไทยสมัย ยุคจอมพลป.พิบูลสงครามแม่นบ่ครับคุณแม่ นี่แหละครับ หาฟังบ่ได้อีกแล้วนะครับอันนี้คือนักเรียนรุ่นแรกของบ้านโศกเสียวแสนสุข ปีที่เฒ่าย่ายเกิดนี่2470 70เท่าไหร่ครับ74 2474
สาม
2473ยังระบอบสมบูรณ์ย่าหน้าสิทธิราชอยู่นะครับ2475เปลี่ยนแปลงการปกครองมาจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับ อันนี้คือนักเรียนรุ่นแรกครับบ้านโศกเสี่ยวแสนสุขแต่ว่าปัจจุบันนี้ เป็นบ้านโศกเสียวแสนสุขแต่ว่า อดีตนี่คือบ้านวังหินตำบลยังเป็นตำบลห้วยโจดบ่ครับ คุณย่า
ตำบลบัวเงิน
ตำบลบัวเงินนะครับยังเป็นตำบลบัวเงินอำเภอ
น้ำพอง
อำเภอน้ำพอง อันนี้เฮาย้อนลงไปจาก ปีพ.ศ. 2400ประมาณ90กว่านะครับ คือว่า90กว่านี่ตอนนั้นบัวเงินนี่ยังขึ้นกับน้ำพอง บ้านโศกเสียวอำเภอ กระนวนนี่ม่อนเกิด แม่นบ่ครับคุณย่า อำเภอกระนวนนี่ม่อนเกิดนี่แหละครับ อำเภอกระนวนยังม่อนเกิดแต่ว่ายังเป็น เขาเอิ้นว่า
กิ่งบ่แม่
เป็นกิ่งอำเภอเนาะเป็นกิ่งอำเภอไกลปืนเที่ยง สมัยก่อน เขาใส่ว่ากิ่งอำเภอกระนวนบ่ครับ หรือว่า
กิ่งกระนวน
กิ่งกระนวน โอ้ใน
ก็มาเกิดเป็นกิ่งดอก
อันนี้คือน้องสาวเพิ่นนะครับนี่ น้องสาวเพิ่นนี่ครับนี่
ว่างี้ แต่ที่เขาเอื้อนบ้านน้องโป่งชื่อว่าท่านไม่จริง
โอ้บ้านน้องโกซื่อๆแต่ว่าบ้านนี่ว่าเป็นกิ่งเป็นหยัง
ว่าให้ไม่จริง
โอ้สมัยก่อนนี่คือว่าโจรผู้ร้ายบ้านเฮานี่มันสุกชุ่มเนาะครับเนาะ แล้วบัดที่นี่เฮ็ดจังไดว่าทางน้ำพองนี่มันก็อยู่ไกลสิไปแจ้งตำรวจก็ยาก ก็เลยว่าขออนุญาตเพิ่นมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอแม่นบ่ครับ
กิ่งกระนวน
แล้วบัดที่นี่ความเป็นมาเป็นไปของ อำเภอกระนวนเฮานี่เป็นจังไดครับเป็นหยังคือได้ใส่อำเภอกระนวน
เอาน้ำบ้านกระนวน
บ้านกระนวนอยู่ไสเนาะบ้าน
โอ้ยนี่ซ้ำสูงนี่
แล้วบ้านนี้แม่ย่า
เจ้าว่าเพิ่นเอาจังไดดอกมาใส่กับบ้านกระนวนจังได้มาเป็นอำเภอกระนวน
ครับ เป็นจังไดมาจังไดคือได้ใส่กระนวน
ความเป็นไปอันนี้แม่บ่รู้จัก
แล้วบัดนี้ถิ่นฐานบ้านเก่าบ้านเดิมของบรรพบุรุษของคุณย่านี่มาจากไสครับ
แม่เกิดอยู่กับนี่เลย
แม่เกิดอยู่บ้านไอ้วังหิน
เลย
วังหินเลยเนาะหรือว่ากระนวนในปัจจุบัน ไอ้หรือว่า โศกเสี่ยวในปัจจุบัน อ๋อแล้วบัดที่นี่เป็นไปเป็นมาจังไดครับนี่คือได้มาตั้งเป็นบ้านโศกเสี่ยว
มันก็สิ คนหลายตัว ก็แยกย้ายออกไป
แต่กี้บ้าน เฮาอพยพมาจากไหนครับเนี่ยบรรพบุรุษเฮา
บ้านโน่น
บ้านโน่นอยู่ไสครับเนี่ย
พูดแล้วโน่นกุทิง
นี่แม่บ้านโน่นใหญ่นี่แม่
โอ้โน่นกุทิง โน่นกุทิงอยู่น้ำพองนี่ แล้วบ้านนี้นี่ คุณย่านี่มาเกิดอยู่นี่แม่นบ่ครับ นี่แหละครับบ้านโศกเสี่ยวปัจจุบันนี่หรือว่าบ้านวังหินในอดีตนี่ครับ นี่คุณย่าท่องหรือว่าแม่ยายท่องนะครับเพิ่นอายุ91ปีเพิ่นก็เกิดอยู่บ้านนี่แสดงว่าบ้านนี้ตั้งมาแล้ว100กว่าปีเนาะ ตะกี้บ่ได้มาตั้งอยู่นี่แม่นบ่ครับแต่มาที่แรกมาตั้งอยู่ไส
โน่นหลังเก่า
โน่นบ้านเก่า
เนี่ยเขายังอยู่
ปุ่นทางไป
เขาอยู่เนี่ยคู่บนพุ่น
โอ้อยู่หม่องหันเลย
เออเพิ่นว่ามันโน่นน้อยมันสิบ่เบิดคนหลายเลยหยับเข้ามานี่
โอ้แล้วบัดนี้อันที่ผมเฮ็ดคอนเทนต์นี้มาหรือว่าอยากให้ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นรู้จักที่มาที่ไปของบรรพบุรุษเจ้าของนะครับเด้ออันนี้คือว่ามาสัมภาษณ์ผู้รู้จริงแล้วก็ผู้เกิดอยู่กับนี่อายุ91ปีครับแต่ว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็ได้ล้มหายตายจากไปเบิดแล้วล่ะอันนี้ก็คือว่าคนอายุ91ปีแล้วก็เป็นมีสติสัมปชัญญะนะครับสติสัมปชัญญะครบถ้วนแล้วครับสามารถที่ถ่ายทอดเรื่องเล่าในอดีตให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นของเฮาได้รู้จักที่มาที่ไปและรากเหง้าของเจ้าของนะครับอันนี้คือคุณยายทองนะครับคุณยาทองนะครับนามสกุล
ลาบัวใหญ่
ลาบัวใหญ่อันนี้คือมาใส่นามสกุลของสามีนะครับนามสกุลเก่าคือ
โนนทิ้ง
โนนทิ้งนะครับโนนทิ้งนี่คันที่เว้าที่มาที่ไปเดี๋ยวจะเฮ็ดอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับว่านามสกุลโนนทิ้งนี่มาจังไดเป็นไปจังไดเป็นหยังโนนทิ้งกับโนนทิ้งได้มาเอากันหรือว่าได้มาพี่กับน้องเอากันแต่ว่ามันสิมีอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาสัมภาษณ์คุณย่าทองคือว่าความเป็นมาเป็นไปของบ้านโศกเสียวมันเป็นมาจังไดเป็นจังไดคือจะตั้งบ้านโศกเสียวตะกี้บ้านนี้มันเป็นจังไดมาจังไดนะครับอันนี้คือว่าคุณย่าทองนะครับอันนี้พี่สาวนะครับอันนี้คุณยายปางนี่น้องสาวหล่าเพิ่นนี่นะครับนี่แหละครับสองคู่เฒ่าประจำหมู่บ้านนะครับผู้อาวุโสของหมู่บ้านบ้านโศกเสียวแสนสุขนะครับตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ที่ว่าเห็นทั่วลูกผลบ่
ที่อันนี้ว่าคือผมถ่ายทอดนี่ผมจะให้เห็นชั่วลูกชั่วหลานที่ว่าผู้ใดบ่ฮู้จักประวัติบ้านเจ้าของเป็นมาจังไดเนี่ยให้เขามาเบิ่งในคอนเทนต์นี้นะครับอันนี้คือผู้ถ่ายทอดเรื่องเล่าในอดีตที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเขาเอิ้นว่าตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับบ่ว่าจะเป็นเพลงมาร์กประจำโรงเรียนบ้านวังหินสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเรียนอยู่วัดหรือโรงเรียนคุณแม่
วัด
อยู่วัด
อยู่วัดนะครับวัดวังหินเฮานี่นะเนี่ยวัดวังหินก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงชื่อนะครับก็เป็นวัดวังหินอยู่เท่าทุกมื้อนี้แต่ว่าโรงเรียนเฮาเป็นหยังคือไปเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนโศกเสี่ยวมันเป็นมาจังไดเป็นไปจังไดเป็นมาจังไดครับ
แต่กี้เฮาเข้าโรงเรียนวัด
ครับ
บ่มีปิดวันเสาร์วันอาทิตย์ปิดแต่วันศีล
อ๋อสมัยก่อนนี่ปิด
ศาลา
ครับครับ
เพิ่นเอิ้นหัวแจกแต่กี้เพิ่นบ่เอิ้นศาลา
ข่อยก็ได้เข้าอยู่หั่น
โอ้ ก็เอิ้นตะกี้เขาเอิ้นวันหยุด เขาเอิ้นวันหัวแจก
วันศีลจังปิด
15 ค่ำแม่นบ่จังปิด 15 ค่ำเด้อครับพี่น้องครับ 15 ค่ำสมัยก่อนเนี่ยสมัยเมื่อ 80 กว่าปีก่อนนะครับ บ่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เด้อครับบ่เป็นประเพณีสากลคือสมัยก่อนนะครับ หยุดเฉพาะวันพระใหญ่15 ค่ำนะครับ คือว่าประเพณีโรงเรียนวัดบ้านเฮานะครับ นี่คือนักเรียนรุ่นแรกของบ้านโศกเสียวแสนสุขหรือว่าบ้านวังหินสมัยก่อนเรียนอยู่วัดเด้ครับนี่อันนี้นักเรียนรุ่นแรกนี่ครับนี่ อายุ91ปีครับ อยู่บ้านโศกเสียวแสนสุขปัจจุบันนะครับอำเภอกระนวนตำบลห้วยโจดนะครับจังหวัดขอนแก่นนี่ครับยังมีชีวิตเขาเอิ้นว่าตำนานยังมีชีวิตครับ ที่ว่าผมมาสัมภาษณ์แม่ย่าหรือว่าแม่ใหญ่เฒ่า นะครับก็คือว่าอยากให้ลูกให้หลานเฮาได้ศึกษาว่ารากเหง้าของเจ้าของเป็นมาจังไดเป็นไปจังไดนะครับจังได้ชื่อบ้านนี้อำเภอนี้นะครับ คันบ่สัมภาษณ์ไว้ก็สิบ่มีผู้ใดรู้นะครับ ว่ารากเหง้าเจ้าของเป็นไปเป็นมาจังไดนะครับ อันนี้คือว่าคุณยายทองนะครับลาบัวใหญ่นะครับเป็นทายาท คุณพ่อชื่อหยังครับคุณยาย
พ่อใหญ่
พ่อปัจจุบันครับที่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
พ่อพุทธา
พ่อพุทธาโน่นทิ้ง
พ่อพุทธาโน่นทิ้ง
บ่แม่นอันนั้นพ่อตอนนั้น
ก็พ่อนะครับพ่อนะครับพ่อผู้ให้กำเนิด
พ่อพุทธาโน่นทิ้งแม่หนุ่ยโน่นทิ้ง
โอ้แม่หนุ่ยโน่นทิ้ง
หนุ่ย
แม่หนุ่ยโน่นทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมขอ
ได้กินข้าวไป
ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ
ดีมีแรงเนาะเจ้า
เป็นไหนสบายใจขึ้นไปคุณแม่ เนาะ